คืนนี้คุณคิดถึงคนที่คุณรักใช่ไหม แล้วเขาคิดถึงคุณบ้างไหม เป็นคลิปแรนดอมเป็นดวงโดยรวม คุณคิดถึงคนที่คุณรัก เขาคิดถึงคุณบ้างไหม เป็นคลิปแรนดอมเป็นดวงโดยรวมนะสามใบนะ เขาคิดถึงคุณบ้างไหม เหมือนที่คุณคิดถึงเขา คุณเป็นคนที่ค่อนข้างเชื่อมั่นตัวเองสูงมาก Queen of Swords เขาคิดถึงคุณมากๆ คนคนนี้ของคุณเหมือนที่คุณคิดถึงเขา เขาอยากมีความลงตัวให้คุณ เขาอยากจะมาสร้างความมั่นคงให้คุณ คนคนนี้เป็นคนค่อนข้างมีโก้นะคนคนนี้ เขาอายุน้อยกว่าคุณหรือคุณอายุน้อยกว่าสามารถสลับกันได้ คุณเป็นคนที่ตรงไปตรงมา justice คนคนนี้ของคุณเขาจะกลับมาหาคุณ เขาคิดถึงคุณ คุณคิดถึงเขา คืนนี้เขาคิดถึงคุณเช่นกัน คนคนนี้ เขาคิดถึงคุณมากๆเหมือนกันที่คุณคิดถึงเขา